คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา กฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนก็ทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา และข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้องก็ทำให้จิตใจเปรมปรี พระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ก็ทำให้ดวงตากระจ่างแจ้ง พระเจ้าได้ทรงช่วยผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์ทรงเมตตาตอบข้าพงหลายจากฟ้าสวรรค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ และโดยพระองค์คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่จึงได้รับความรอด พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสไว้ว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ ซึ่งข้าพงหลายได้นำมาใคร่ครวญในแต่ละวัน เพื่อพัฒนาการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้อง และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายทำบาป พระองค์ทรงหมายข้าพระองค์หลายไว้ เพราะทุกๆคนจะต้องรับผิดชอบตามการกระทำของตนเอง ผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตน ก็จะเกี่ยวเก็บความเน่าเปื่อยจากเนื้อหนังนั้น แต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณ ก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพระองค์หลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด เหตุเพราะได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้า และจากพระเยซูคริสต์เจ้า ดำรงอยู่กับข้าพงหลายในวันนี้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในเมื่อพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในชีวิตของข้าพงหลายแล้ว ก็ขอพระองค์ทรงเมตตากระทำให้ทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อคริสเตียนไทยทุกๆคนจะได้มีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระองค์ และเพื่อข้าพงหลายจะไม่ได้รับความละอายใดๆ แต่จะมีใจกล้าอยู่เสมอในการประกาศเป็นพยานนำพี่น้องคนไทยอีกมากมายมาถึงความรอด ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพงหลายทุกๆวัน เพื่อพระคริสต์จะได้ทรงรับเกียรติในร่างกายของข้าพงหลายอยู่เสมอ แม้จะโดยชีวิตหรือโดยความตายก็ตามพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน